สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน โอ้ยโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาไลฟ์สดค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาเพื่อนๆนะพาพี่ๆน้องๆมาล่องใต้นะคะ มาชมภาคใต้ของรัฐฟลอริดานะคะเพื่อนๆว่าสภาพภูมิอากาศ ทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยเมื่อกี้ลืมไลฟ์สดให้เพื่อนๆเบิ่งผ่าน อันสวน พวกฟาร์มอะไรพวก อันฟาร์มอันบักม่วงฟาร์มกล้วยพี่น้องฟาร์มบักลิ้นจี่บักลำไยโอ้ยข่อยละอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน แต่ว่าตอนนี้เขามาในเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เราขับรถเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็น
Oh.
อู้ อ้าวพ่อใหญ่นั่นสิเลี้ยวรถ โอ้ยเนาะเกือบชนตูดเกือบเกิดอุบิเหตุกันพี่น้อง ถนนกับสองเลนพี่น้อง I don't understand why they make only two lane.
This is a small town.
อัน
This is back roads, honey.
Oh really?
In the back roads.
อันพี่น้อง ส่วนมากคนที่อยู่แถวนี้นะจะเป็นพวกไอ้ พวกคนสเปนเนี่ยหรือว่าคนเอเชียเราแล้วก็คนอินเดียน อินเดียนแดงพวกนี้อยู่เยอะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ อาชีพที่นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นอาชีพพวกเกษตรกรรมเพื่อนๆค่ะ จะมีพวกสวนเยอะมาก เยอะจริง ๆ นะครับ จะเป็นฟาร์มเมืองฟาร์มเพื่อนๆค่ะ ฟาร์มผักฟาร์มผลไม้ฟาร์ม โอ้ยทุกอย่างค่ะ อยู่ที่นี่เมืองนี่นะคะ แต่ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองเรามันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เห็นว่าเออ ว่าลักษณะภูมิอากาศภูมิประเทศที่นี่มันเป็นยังไงบางต้นบักฮุงเด้อพี่น้องนั่นเห็นบ่พี่น้องบักฮุงนี่เกิดเองเด้อพี่น้องนั่น บักฮุงบักม่วง โอ้ยเต็มไปสิได้ก็สิเห็นแต่ต้นไม้พวก ไอ้ คล้ายๆกับเมืองไทยเฮาบางต้นบักฮุงน่ะพี่น้องเขาเจ้า อันมันขึ้นเองนะเห็นบ่บักม่วง บักฮุงเห็นบ่นี่ อัน market restaurant. Why it look like a train, Daddy? <laughs> เห็นบ่พี่น้องนี่นี่มันสิเป็นฟาร์มพี่น้องนี่นี่ สำหรับเวลาคนมารับเอาของไปขายเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม เมืองนี้มันน่าอยู่มากนะ เป็นเมืองเกษตรกรรม เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่ามันน่าอยู่ น่าอยู่จริงๆ น่าอยู่มาก ตามที่บอกอะนานมากที่วิธีที่ปูนาบ่ได้มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะมื้อนี้ก็เลย พาเพื่อนๆนี่ค่ะมาชมบรรยากาศเมืองเล็กๆทางภาคใต้ของรัฐฟลอริดานะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำมันตอนนี้อยู่ที่3เหรียญ29เซนต์นะคะ น้ำมันธรรมดานะคะเพื่อนๆพี่น้องโอ้ยบางป่าบักพร้าวมีแต่บักพร้าวเด้พี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้อง บักพร้าวไฟหลายหลายเบิ่งแดดพุ่นน่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกนอก เพราะตอนนี้เราอยู่นั่นน่ะพี่น้องเบิ่งนั่นมีแต่ป่า บักพร้าวเด้พี่น้องนั่น ป่าบักพร้าว รถอันก็สิเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกมันก็เลยสิแบบว่าจราจรอาจสิติดแน่พี่น้อง เพราะว่ามัน เราเข้ามาในข้างหลังนะคะ Small town ฮะ
Mm.
Homestead ไว้
Yeah.
ที่นี่เขาเรียกว่า Homestead นะคะ อยู่ไม่ไกลจากไมอามี่นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะถึง Homestead นี้นะเพื่อนๆค่ะ จะมีแต่ ฟาร์มทั้งนั้นเลยมีแต่พวกเกษตรกรรมทำสวนทำไร่ทำ แต่ไม่มีนา <laughs> ก็จะทำสวนเห็นมั้นี่นี่พี่น้องนี่ป่าลำไยได้พี่น้องนี่ป่าลำไยกับป่าลิ้นจี่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่
All right.
Alright.
Highway 1.
Highway 1 and then we go to Key West, right?
Yeah.
ท้องฟ้าอยู่ที่นี่จะมืด
We're going to Marathon. We're not going.
มาราธอน อันจะมืดครึ้มพี่น้อง ฝนจะตกบ่อย มันจะคล้ายๆกับภาคใต้บ้านเรานะคะ คล้ายกันมากกับภาคใต้บ้านเรานะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศแถว
Swipe
เหมือนจริงๆเนี่ยพาชมบรรยากาศนะเพื่อนๆเด้อ
this way.
เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะคะ เมื่อกี่ปีมันจะมี แอนดรูพายุเฮอริเคนแอนดรูถล่มเมืองนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นมงต้นไม้ก็เลย ยังตายละเนระนาดอยู่ โอเค ตอนนี้เราก็จะลงไป ใต้สุดนะคะ ของรัฐฟลอริดากับเพื่อนๆค่ะกำลังจะขับรถลงไปนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ถึงไมอามี่ How far from Miami, Daddy?
Right now,
อือฮึ
probably 20 miles that way.
Miami is that way?
Yeah.
อ๋อ เราผ่านไมอามี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ เราก็ลงจะลงไปใต้สุดของรัฐฟลอริดานะคะเพื่อนๆค่ะ ติดกับ มหาสมุทรแอตแลนติก แล้วก็ นี่พี่น้องนี่นี่ปลานี่บ่แม่นปลาอีหยังเด้อพี่น้องปลาบักลำไยเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะปลูกบักลำไยกับบักลิ้นจี่เด้อค่ะพี่น้องนี่ อัน จะไปใต้สุดนะคะ จะไปลงที่ ไอ้ตรงจุดสุดท้ายของไอ้รัฐฟลอริดาคือ มหาสมุทรแอตแลนติกกับไอ้อ่าวเม็กซิโกบรรจบกันนะคะ เดี๋ยวจะลงไปตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆค่ะ ถนนตรงนี้มันจะไม่กว้างนะคะ มันจะเป็นแค่สองเลน ขับรถมันอาจจะลำบากหน่อยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มอยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย เอาบรรยากาศทางใต้ของรัฐฟลอริดามาให้เพื่อนๆดูนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มเดี๋ยวก็ฝนก็ตก เดี๋ยวแดดก็ออกก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยเบิ่งที่พี่น้อง ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ อันเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจเด้อค่ะ อัน ช่วงหลังๆนี่ยากพี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปมากเท่าไหร่ก็พยายามจะลงแต่คลิปสั้น เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตั้งแต่มาทำธุรกิจบ้านเช่า ผ่าน Airbnb นี่ก็เลยแบบยุ่งยุ่งมาก ลูกค้าเยอะมากก็ วิ่งกลับไปกลับมานะ เพราะว่าเราทำกันเองเราไม่ได้จ้างคนอื่นทำมันแต่มันก็สนุก เพราะว่ามันไม่เหงา เกษียณสำราญค่ะ เพราะว่าตอนเรียกเกษียณใหม่ๆเราเหงา พอตอนนี้เรามีอะไรทำมันก็เลยแบบมันสนุกดีมันทำให้ชีวิตกระปรี้กระเปร่าไม่เหงา โอเคค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อืม How gonna do?